ไม่ดูสื่อต่างประเทศนะคะในสื่อต่างประเทศสื่อของสหรัฐพูดถึงเรื่องเนี่ยก่อเกิดก่อนเกิดสงครามชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยค่ะ คือ มีรายงานข่าวกรองซึ่งสื่อต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาบอกว่าได้รับการยืนยันจากนายทหารระดับสูงของไทย เน้นย้ำว่าเครื่องบินลำเลียงไว้26 ลำที่ลงจอดที่ศรีหนุวิลเมื่อ 21 กรกฎาคมถึง 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเครื่องบินเหล่านี้บรรทุกรถตู้บรรจุกระสุน 42 ตู้ <coughs> เครื่องบินเหล่านี้บรรทุกตู้ที่บรรจุกระสุน 42 ตู้ ต่อมาถูกเคลื่อนย้ายไปยังชายแดนไทยใกล้ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นจุดที่2ประเทศเคยอ้างกรรมสิทธิ์ก่อนจะขึ้นสู่ศาลโลก นิวยอร์กไทมส์เนี่ยรายงานว่าการส่งมอบกระสุน 42 ตู้ มันไม่เคยมีรายงานมาก่อน แล้วก็เผอิญในเวลาที่ส่งมอบรถตู้ที่เต็มไปด้วยกระสุนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่กัมพูชาเสริมกำลังตามแนวชายแดน ในนั้นรวมถึงการสร้างถนนใหม่ฐานแห่งใหม่ซึ่งเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียมนักวิเคราะห์บอกกับนิวยอร์กไทม์ว่าความเคลื่อนไหวนี้ส่งสัญญาณที่ก้าวร้าวมากกว่าการเผชิญหน้าใดๆในอดีตที่ผ่านมาระหว่างไทยกัมพูชาสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อมาการสู้รบก็ปะทุขึ้นเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมหลังจากลากยาวมา 5 วันผู้เสียชีวิต 40 หลายแสนคนยกย้ายพื้นฐานถิ่นฐานเจ้าหน้าที่ไทยบอกว่ากัมพูชายิงจรวดโจมตีสถานบริการน้ำมันโรงพยาบาลบ้านเรือนประชาชนพลเรือนเสียชีวิต 13 รายไทยตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่อง F-16 ถือเป็นการยืนยันว่าเรามีความเหนือกว่าทางด้านการทหารนิวยอร์กไทม์บอกว่าผู้เจ้าหน้าที่กลาโหมกัมพูชาไม่ปฏิเสธข่าวเกี่ยวกับการส่งมอบกระสุนนี้แต่ความเคลื่อนไหวของอาวุธเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับการซ้อมรบร่วมกันกับกองทัพปลดแอกจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมขณะที่กระทรวงกลาโหมจีนยืนการปฏิเสธว่าจีนไม่ได้ป้อนอาวุธให้กัมพูชาไปเล่นงานไทย นักสังเกตการอิสระยืนยันข้อเท็จจริงในส่วนของข่าวกรองของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธใหญ่ที่กัมพูชาใช้มาจากจีนขณะที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนบอกว่ากองกำลังกัมพูชายิงจรวดที่ผลิตโดยจีนใส่ไทย การออกมาเปิดโปงของนิวยอร์กไทมส์เนี่ยในคราวนี้ก่อให้เกิดความยุ่งยากกับจีน ที่พยายามวางตัวเป็นกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเห็นได้ว่าปักกิ่งทำงานอยู่หลังฉากทำตัวเป็นคนกลางในข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่อาวุธที่กัมพูชาใช้โจมตีไทยนั้นเป็นตัวที่สร้างความขัดแย้งอย่างชัดเจนว่าอาวุธเหล่านี้มาจากจีน รายงานระบุว่ากัมพูชาและไทยเพิ่มค่าใช้จ่ายกลาโหมอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีและพึ่งพิงอาวุธจากจีนฮุนเซนฮึกเหิมเพราะได้จีนหนุนหลังและเชื่อว่าประเทศเขาแข็งแกร่งขึ้นในการปะทะครั้งนี้ยิ่งกว่าครั้งใดๆเพราะมีจีนหนุนหลัง นิวยอร์กไทม์รายงานว่าประเด็นพิพาทมีแกนกลางอยู่ที่ปราสาทต่างๆตามแนวที่แบ่งเขตกันระหว่างยุคสมัยที่กัมพูชาเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสโดยศาลระหว่างประเทศตัดสินในยุคทศวรรษที่ 1960 ว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้วไทยไม่ยอมรับจนเราขึ้นศาลโลก ตอนนี้ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะต้องมีการตีกันเกี่ยวกับเรื่องปราสาทตามันทมตามันไฟตามันต้น
อืม
เหล่านี้เป็นต้นคืออเมริกาเนี่ยเสียมไงบอกว่าคนไทยแกรู้ไหม
จีนให้อาวุธเขมร อย่าไปอยู่กับจีน
แต่จริงแต่นี่เรื่องจริง
อืม
คืออาวุธที่จีนยิงเราเนี่ยเป็นอาวุธที่เอาอาวุธที่เขมรยิงเราเนี่ยเป็นอาวุธที่ซื้อจากจีนแต่คนขายเขาจะรู้ไหมว่า
อาวุธ เขมร อืม
แล้ว
ก็มาซื้อเขาก็ขายกันไปเออ
มันฝึก ไม่เก่งนะมันยิงแล้วสเปะสปะมันเลยกระจายไปทั่วนะคะ